สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเมย์และคุณครูพลอยนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของฉันรู้ตัวเองอยู่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เด็กๆได้พบกับคุณครูแนน เรื่องอะไรคะคุณครูพลอย
พบกับคุณแนนนะคะ เรื่องการแนะนำตัวเองค่ะ
ใช่ ก็ยังอยู่ในเรื่องของเรารู้ตัวเองนะคะ ว่าเราชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ
การมีระเบียบวินัยและการเคารพสิทธิของผู้อื่นค่ะ
ค่ะสำหรับการมีระเบียบวินัยนี้นะคะ วินัยในตนเองนะคะ ความหมายของมันนะคะก็คือความสามารถของบุคคลนะคะ ที่จะควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้ปฏิบัติตนในสิ่งที่ถูกต้องค่ะครูพลอย แล้วส่วนการเคารพสิทธิ์ล่ะคะ
การเคารพสิทธินะคะก็คือการกระทำของตนเองนะคะ โดยที่ไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะคุณเมย์
เห็นไหมคะเด็กๆคะอาจจะฟังดูยากนิดนึง ก่อนนั้นนะคะ เราก็ไปดูนิทานกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะเด็กๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมนิทานเรื่องต้นมีวินัยกันค่ะ
ดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่านิทานคำกลอนเรื่องต้นมีวินัย ต้นเป็นเด็กชาย แจ่มใสแสนซน แต่มีคนบ่นซุกซนมากไป ในห้องเรียนนั้น ต้นเบิกบานใจ คุยเล่นอยู่ใย ไม่ฟังคุณครู ถ้าต้นตั้งใจ จะได้ความรู้ ถ้าฟังคุณครู จะรู้มากมาย คุณครูให้ตอบ ต้นตอบไม่ได้ เด็กมีวินัย ตั้งใจดีกว่า ตกเย็นเข้าบ้าน ต้นนั้นเริงร่า ไม่สนใจว่าจะทักทายใคร มือเท้าไม่ล้าง วางกระเป๋าไว้ เมินการบ้านไป ใจห่วงแต่เล่น ของเล่นมากมาย กองไว้ทุกเย็น ต้นเก็บไม่เป็น ของเล่นปะปน วันนี้มองไป ไม่เห็นหุ่นยนต์ ต้นจึงคุ้ยค้น หุ่นยนต์อยู่ไหน ยิ่งค้นยิ่งวุ่น หาหุ่นยนต์ไป กองนี้ไม่ใช่ กองไหนกันหนอ นั้นเสียงดังโครม ต้นล้มตัวงอ สะดุดตัวต่อ ที่กองก่อไว้ ต้นจึงได้รู้ หุ่นอยู่ไม่ไกล เพราะไม่จัดไว้ วุ่นวายเจ็บตัว ของเล่นรอบกาย กระจายไปทั่ว คิดได้กลับตัว ไม่มัวรอรี เล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บวางให้ดี จัดของเล่นนี้ เข้าที่ดีกว่า เมื่อต้นคิดได้ ก็ไม่รอช้า ก้มเก็บไปมา ดูน่ารักดี คุณแม่มาเห็น ของเล่นเข้าที่ เอ่ยชมทันที ต้นมีวินัย เก็บแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย ทำบ่อยจึงได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย ทั้งเล่นและเรียน ต้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัย ทำง่ายทั้งนั้น เช่นกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพัน ทำการบ้านไว ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะหลังจากที่รับชมนิทานเรื่อง
ต้นมีวินัยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นเห็นวินัยอะไรในตัวต้นบ้างคะคุณครูพลอย
คุณครูพลอยนะคะเห็นว่าน้องต้นนะคะ มีระเบียบวินัยในเรื่องของการเก็บของเข้าที่ค่ะแล้วก็การตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
อืมใช่ค่ะ
เมื่อมาโรงเรียนค่ะคุณเมย์
เด็กๆของเราก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราดูนิทานเรื่องต้นมีวินัยแล้วนะคะ ก็เห็นตัวอย่างพฤติกรรมนะคะ ที่ส่งเสริมวินัยในตนเองแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะ วินัยในตนเองยังมีอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะมีอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะเด็กๆค่ะก็คือการแต่งตัวด้วยตนเองนะคะ เด็กๆต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในการดูแลตัวเอง เช่น แปรงฟัน อาบน้ำนะคะ แล้วก็แต่งตัวด้วยตัวเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ การรับประทาน อาหารด้วยตนเองค่ะ นะคะ เราต้อง ทำทานอาหารด้วยตนเองไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยป้อนเราแล้วนะคะ เพราะเราโตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งแล้วเราจะภูมิใจในตัวเอง และก็มีวินัยในตัวเองด้วยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บจานด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เก็บของเล่นทุกอย่างนะคะ เมื่อเด็กๆเลิกเล่นแล้วนะคะ หรือถ้าเด็กๆเห็นสิ่งของที่ไม่ได้อยู่ที่เดิมภายในบ้านนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ ช่วยผู้ปกครองนะคะ จัดเก็บสิ่งของให้เข้าที่เดิมได้ค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นการ ตรงต่อเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นการมีวินัยในตนเองนะคะ เราต้องตรงต่อเวลาด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆจะมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องมาก่อนแปดโมงเช้านะคะ ก่อนเคารพธงชาตินะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ตามเวลาที่เรากำหนดกันไว้นะคะ
รับผิดชอบงานนะคะที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จนะคะ เมื่อเด็กๆมีงานนะคะ เช่น งานชุดใบงานหรือกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กก็ต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยค่ะ ไปคือตั้งใจเรียนหนังสือและทำกิจกรรมค่ะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนอยู่ในห้องเรียน เด็กๆนะคะก็ต้องตั้งใจคุณครู ฟังคุณครูไม่พูดคุยกันค่ะ และสุดท้ายคือสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นะคะ เช่นเมื่อเด็กๆโกรธเพื่อน หรือว่าไม่ชอบสิ่งที่เพื่อนทำ เด็กๆก็ไม่แสดงอารมณ์นะคะ อารมณ์โกรธ หรือว่าไม่ชอบนะคะ ให้เพื่อนๆเห็น แต่สามารถเก็บอารมณ์ของตนเองได้ แล้วก็ให้อภัยเพื่อนได้ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าวินัยในตนเองนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆนะคะ สังเกตได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ว่าเราทำยังไง แต่สิ่งที่ทำนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่นค่ะ ต่อไปนะคะเราไปพบกับการเคารพสิทธิ์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เรามาทำความรู้จักในเรื่องของการเคารพสิทธิ์กันนะคะเด็กๆ การเคารพสิทธิ์คือการกระทำสิ่งต่างๆที่อยู่ในขอบเขต โดยไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเคารพสิทธิ์กันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะคือการต่อแถว เราไม่ควรแซงแถว เพราะถือเป็นการไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เราควรไปยืนต่อแถวเป็นคิวถัดไปให้ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เช่นขณะกำลังเรียนหนังสือ เพราะห้องเรียนถือเป็นสถานที่ที่เราควรให้เกียรติ เราควรที่จะตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังผู้พูดค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ไม่ควรหยิบของผู้อื่นโดยไม่ขออนุญาต เพราะการนำของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเรื่องที่ผิดและไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น ดังนั้นก่อนนำของผู้อื่นมาใช้ เราควรขออนุญาตก่อนค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ การเคารพสิทธิ์เนี่ยทำไม่ยากเลย เด็กๆก็อย่าลืมเอาคำที่ครูสอนไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ไปดูนะคะในเรื่องของความหมายแล้วก็การปฏิบัติตนนะคะในการเคารพสิทธิ์ไปแล้วนะคะ เด็กๆนะคะก็สามารถนำระเบียบวินัยแล้วก็การเคารพสิทธิ์ที่คุณครูพลอยแล้วก็คุณครูเมย์ได้สอนนะคะไปปฏิบัติที่บ้านกันด้วยนะคะหรือว่ามาโรงเรียนก็ต้องปฏิบัติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวินัยในตนเองและการเคารพสิทธินะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และก็จะทำให้เรานะคะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเลยค่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์และคุณครูพลอยนะคะ ก็ฝากเรื่องของวินัยและการเคารพสิทธิ์ไว้ด้วยสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ไปพบกับคุณครูนิวนะคะ จะเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูพลอย วันนี้คุณครูพลอยนะคะก็มีกิจกรรมเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ อาเด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะเปิดชุดกิจกรรมไปวันที่สามสิงหาคมก่อนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ่าเด็กๆเปิดชุดกิจกรรมมาวันที่สามสิงหาคมแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนนะคะ คำชี้แจงนะคะคือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ ภาพปฏิบัติกิจวัตรประจำวันที่เหมือนกันและระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกนะคะคือภาพเด็กๆกำลังใส่กางเกง ภาพที่สองคือภาพอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วค่ะคือภาพเด็กๆกำลังรับประทานอาหาร และภาพที่สาม ภาพที่สามคือเด็กๆกำลังใส่รองเท้า เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ ฝั่งขวามือภาพแรกนะคะคือภาพอะไรนะคะเด็กๆใช่แล้วค่ะภาพเด็กๆกำลังใส่รองเท้าใช่ไหมคะ ภาพที่สองคือภาพเด็กๆกำลังใส่กางเกง และภาพที่สามคือภาพเด็กๆกำลังรับประทานอาหาร เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมจับคู่กันเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆคิดว่าภาพแรกเนี่ยที่ฝั่งซ้ายมือที่เด็กกำลังใส่กางเกงเนี่ย ตรงหรือเหมือนกับภาพทางด้านฝั่งขวามือภาพไหนคะเด็กๆอ่าภาพที่สองใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ เราเหลือภาพอะไรกันบ้างคะเด็กๆ เหลือภาพสองภาพนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูภาพเด็กๆกำลังรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่า ภาพฝั่งขวามือภาพไหน ที่เหมือนกับฝั่งซ้ายมือนะคะ คือภาพเด็กกำลังรับประทานอาหารภาพนี้ คุณครูได้ยินมาว่าภาพที่สามใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ จากนั้นให้เด็กโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ และภาพสุดท้าย คือภาพเด็กๆกำลังใส่รองเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าภาพทางด้านฝั่งขวามือภาพไหนคะ คือรูปเด็กๆกำลังใส่รองเท้า อ่า ภาพแรกใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ได้ทั้งสามภาพแล้วใช่ไหมคะ และเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูพลอยนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ